สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรคลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะ ซึ่งในคลิปนี้จะมีผลในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ และสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่คุ้นชินกับโหราศาสตร์ไทยนะ คุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองเกิดลัคนาราศีอะไรสามารถเช็คได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะ และเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ผู้อ่านไพ่คือผู้อ่านไพ่ค่ะ ไม่ใช่หมอ ไม่ใช่ครู ไม่ใช่อาจารย์ เป็นกัลยาณมิตรของคุณ เป็นผู้ส่งสารถึงคุณ อะไรที่เป็นพลังงานด้านดีดึงดูดไป อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไป โอเคนะ ในนี้ค่ะ เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการงานการเงินนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยถ้าเกิดว่าหน้าไพ่บอกอะเนาะ เพิ่มเติมเป็นเรื่องราวของความรักค่ะ ซึ่งจะลง detail แบบละเอียดเลยนะคะทั้งสามสถานะ แบบที่หนึ่งนะคะ part ที่หนึ่งจะเป็น part ของคนโสดค่ะ part ที่สองจะเป็น part ของคนคุยไม่ชัดเจน และ part สุดท้ายคือ part ของคนมีคู่นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังในส่วนของการทำนายนะคะ อย่าลืมค่ะกด subscribe ช่องไว้นะ กดติดตามแบบสั่นกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกคลิปวิดีโอของเรา และคอมเมนต์หัวใจสองดวงค่ะ ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อดึงดูดพลังงานด้านด้านดีๆกันไปนะคะนะพูดแล้วก็รู้สึกแบบโอ้ยอิ่มอกอิ่มใจจังเลยที่ช่วงระยะนี้มีคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ การอ่านไพ่อะเนาะในส่วนของช่องเราก็เป็นช่องเล็กๆนะคะ ก็มีคนส่ง Super Thanks ส่งอของขวัญหรือแม้แต่ของของฝากเนาะมาให้ที่บ้านมาให้แบบทานอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ น่ารักมากจริงๆ คนที่ที่คนที่อยู่ที่ช่องเนี่ยคือน่ารักมาก คือส่งพลังงานบวกๆมาให้โบจนแบบว่าโบมีความรู้สึกว่าเอ้ยโบโชคดีจังเลยที่ได้เจอกัลยาณมิตรในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ และคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้มีความสุขทุกผู้ทุกคนเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะนะ อย่าลืมถูกใจคลิปวิดีโอกันไว้ด้วยนะคะปะขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะ อ่ะก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินค่ะ ของชาวราศีมังกรนะคะ การงานการเงินมีความมั่นคงดีไพ่ประจำราศีของคุณขึ้นนะพฤษภกันมังกรหรือความเป็นธาตุดินขึ้น energy ของความเป็นธาตุดินขึ้นบางผู้บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่หรือประกอบธุรกิจอะไรใดๆนะคะ มีไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี มีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการงานการทำธุรกรรมหรืออะไรใดๆนะก่อนหน้านี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะกำลังเหมือนกำลังดูเงินดูดูเงินดูทองเออเคลียร์เงินเคลียร์ทองอยู่นะคะอยากอยากจะพัฒนาตัวเองนะคะอยากอยากจะ up level นะคะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่มีอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรในส่วนของเดือนพฤษภาคมค่ะชาวราศีมังกรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรนะคะเอ่อขออภัยค่ะการงานเป็นอย่างไรไพ่ใบแรกขึ้นค่อนข้างดีนะคะขึ้นจะติดเลยนะคะแล้วก็ใบที่สองนะอันดับแรกเลยต้องบอกก่อนนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะเป็นลูกจ้างทำงานประจำนะคะดูเหมือนกับว่าสิ่งที่เกิดเกิดขึ้นผ่านหน้าไพ่เนี่ยเป็นในลักษณะของคนที่ เริ่มมีความมั่นคงแล้วแหละ นะไม่อยากเปลี่ยนงานไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆทั้งนั้นแหละนะรู้สึกว่าผู้ใหญ่เอ็นดูนะผู้ใหญ่เอ็นดูและเบื้องหลังของความเอ็นดูมีการจับตามองด้วยนะเออแอบส่องแอบมองจับตามองว่าคุณจะทำอะไรที่มันถูกที่ถูกทางเขาไหมนะดูเหมือนกับว่ามีความกดดันเบาๆแหละนะคะแต่คุณดูมี power นะบางผู้บางคนแบบมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะในส่วนของบางคนส่วนคนที่กำลังรองานอยู่นะคะผลของการรองานของคุณนะคะจะประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสได้เรียกเข้าไปคุยเรียกเข้าไปพบเรียกเข้าไปทำงานนะและในส่วนของผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจนะคะเท่าที่เห็นผ่านหน้าไพ่นะคะในระยะนี้นะคุณดูมี power คุณดูมีพลัง พูดหรือทำอะไรดูเป็นคนที่มีอำนาจและบารมีนะใครก็ตามที่มีลูกน้องนะคะที่ที่ดื้อๆอะไรช่วงระยะนี้ดูเหมือนคุณจะควบคุมและ control ได้นะคะบางผู้บางคนในช่วงระยะนี้เป็นช่วงของการเอ่อตริตรองเออเป็นคนเป็นเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าอยู่อยู่ด้วยอยู่อยู่คนเดียวเนาะไม่ค่อยออกสังคมสักเท่าไหร่ทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในส่วนของงานที่ผ่านมาแก้ปัญหาแก้ไขปัญหารวมทั้งบางผู้บางคนมีแพลนในลักษณะของการที่จะ ต่อยอดธุรกิจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะกำลังวางแผนในส่วนนี้อยู่ก็ได้นะคะหรือกำลังคิดที่จะทำธุรกรรมหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องของการเงินกันต่อเลยนะคะนะใครที่ฟังไม่ทันนะคะก็สามารถกดกด ที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะรูปฟันเฟืองเนาะเพราะว่าโบจะเป็นคนที่อ่านไพ่ค่อนข้างไวนิดนึงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะนะเป็นคนพูดไวพูดไวขออภัยมา ขออภัยมากๆ <laughs> ต้องบอกเลยขออภัยมากๆ <laughs> นะอ่ะขอดูหน่อยนะคะนะการเงินของคุณช่วงระยะนี้เป็นอย่างไรดูเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณเองรู้สึกละล้าละลังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการช่วยเหลือคนบางคนด้วยนะคะ มีคนมาขอความช่วยเหลือคุณนะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณหรืออีกในหนึ่งอาจจะหมายความว่ามีคนอ่าอยากจะให้อ่า อยากจะให้อะไรบางอย่างกับคุณนะคะเช่นถ้าสมมุติว่าคุณกำลัง ช่วยเหลือใครดูเหมือนกับว่าคนที่คุณช่วยเหลือไปอ่ะเขาอยากจะตอบแทนคุณนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะและบางผู้บางคนมีแพลนที่จะเออขอความช่วยเหลือจากใครคนคนนั้นก็พร้อมที่จะเมตตาคุณเช่นเดียวกันนะคะดูเหมือนกับว่าสภาวะทางการเงินอ่ะมันมีการเกี่ยวกับเรื่องของไหว้วานขอความช่วยเหลือนะคะบางผู้บางคนมีการทำธุรกรรมทางการเงินทำสินเชื่ออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือบางผู้บางคนต้องเออบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะคะเอาตัวเองเป็นหลักเนาะจากหน้าไพ่แอบเห็นในลักษณะที่ว่าคุณอ่ะเหมือนเป็นคุณคุณคุณเป็นคน ดูเหมือนจะจะดุแต่จริงๆแล้วเป็นคนใจดีอ่าเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยก็ control ควบคุมให้ดีๆนะคะอย่าใจอย่าใจดีสุ่มสี่สุ่มห้าโอเคนะ <laughs> โอเคนะชาวราศีมังกรทีนี้ไหนขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะในส่วนของไพ่คำแนะนำนะคะหรือไพ่พระอยากบอกอะไรชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ ไพ่ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมังกรช่วงเดือนนี้คะ ดูเหมือนกับว่าใครที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าขออย่างเดียวก็คืออย่าไปคิดเยอะคิดมากแค่นั้นเองนะ กลัวกลัวดูดูเหมือนกังวลนะไพ่แอบเห็นในลักษณะของถ้าพูดถึงเรื่องของการงานการเงินอะไรพวกนี้ดูเหมือนกังวล อาจจะเป็นเพราะว่าเออคุณมาโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อคนในครอบครัวหรืออะไรหลายๆอย่างก็ได้นะคะ บางผู้บางคนถ้าพูดถึงเรื่องของการงานการเงินนะคะในช่วงระยะนี้ไพ่แอบบอกมาในลักษณะที่ว่าส่วนใหญ่แล้วเงินนะหมดไปกับเรื่องของการสนองนี้ของตัวเองหรือเปล่า สนองนี้สนองตัณหาของตัวเองนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังด้วยบางผู้บางคนรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะไพ่แอบบอกในลักษณะที่ว่า อืม บางคนน่ะไพ่มันไปขึ้นพระแม่กาลีเนาะพระแม่กาลีหรือองค์เทพที่เป็นแบบเออหน้าดุดุอะไรอย่างเงี้ยท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนช่วงระยะนี้ตัวเราเองอะถูกมอมเมาด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่าง เช่น ถ้าเที่ยวก็เที่ยวเก่ง ถ้าเดินทางก็เดินทางเก่ง ถ้าอ่าเปก็เปเก่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไพ่แอบบอกเชิงที่แบบเอ่ออยากให้เรามีสติให้มากๆอะค่ะในช่วงระยะนี้ก็ควบคุมสถานการณ์ชีวิตของตัวเองให้นิ่งหน่อยนะให้มันนิ่งหน่อยให้จิตมันนิ่งหน่อยให้ใจมันนิ่งหน่อยนะคะ แล้วมันจะดีเองนะคะ บางผู้บางคนมีการบูชาพระแม่กาลีหรือท้าวเวสสุวรรณมาก่อนหน้านี้ด้วยเนาะไพ่แอบบอกในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณขอเกี่ยวกับเรื่องของชนะมารชนะศัตรูคุณจะสำเร็จนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณขอเกี่ยวกับเรื่องของภาระหนี้สินขอให้มันเบาลงหรืออะไร ให้มันไปในทิศทางที่ดีมันก็จะดี ถ้าขอทรัพย์ก็จะได้ทรัพย์นะคะ แต่อะไรก็ตามที่เป็นอบายมุขหรืออะไรที่เป็นแบบอะไรเทาๆอะไรในช่วงระยะนี้นะคะไพ่แอบบอกในเชิงที่ว่าอย่ามอมเมากับตัวเองมากนะ ประมาณนี้แอบเตือนในส่วนของการเตือนสติเบาๆอ่ะเนาะ เพราะฉะนั้นไพ่ในชุดนี้นะคะ ก็ลองไปวิเคราะห์ตามดูนะคะสำหรับใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะกับหน้าไพ่นะคะ ก็สามารถเช็คดวงชะตาส่วนตัวได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลง detail ต่อหรืออยากดูเพิ่มเติมเนาะ add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะ มาดูเป็นการส่วนตัวได้โดยการใช้วันเดือนปีเกิดเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนนี้มันเป็นดวงรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ในส่วนของเรื่องของการ ความรัก <laughs> การการเงินการงานโชคลาภไปแล้ว เดี๋ยวไปกันที่ความรักทั้งสาม part นะคะ part แรกเราจะเริ่มกันที่ part ของคนโสดก่อนนะคะ ขอดูสถานการณ์ของคนโสดหน่อยค่ะว่าเป็นอย่างไร คนโสดค่ะก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรนะ คนโสดนะคะไพ่ใบแรกขึ้น อ่า แปดเหรียญนะ เหมือนคุณโฟกัสเรื่องเงินเนาะ ก่อนหน้านี้เหมือนคุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงของตัวเอง เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความมั่นคงของตัวเองนะคะ อืม เนี่ยโฟกัสเรื่องงานบางผู้บางคนแบบวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการหางานการเดินทางหรือการเอ่อเคลียร์เงินเคลียร์ทองอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูดูเหมือนไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่านะคะ ก่อนหน้านี้นะทีนี้ไหนขอดูช่วงเดือนพฤษภาคมหน่อยนะคะ ขอดูพลังงานของคนโสดนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมหน่อย The Empress นะคะ คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันราศีพฤษภได้ อุ้ยไพ่ขึ้นดีนะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่เกิดราศีกันราศีพฤษภที่อยู่ในชีวิตคุณนะคะ เอ่อ อยู่ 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 อยู่ในความ ความรู้สึกคุณ หรือความเป็นตัวคุณนั่นก็คือช่วงระยะนี้คุณมีความรู้สึกว่า เอ่อ บางผู้บางคนนะคะ อยากกลับไปทำงานกับความสัมพันธ์ของกับคนเก่าๆได้นะคะ คิดถึงคนเก่าๆ คิดถึงคนที่ เอ่อ เป็นคนที่คุณมีความรู้สึกเคยจริงจังด้วย จริงจังและชัดเจนกับเขา คิดถึงคนคนนั้นนะคะ หรืออาจจะหมายความว่าตอนนี้เหมือนคุณกำลังเลือกทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมั่นคง หรือทำให้ ตัวเองเกิด เกิดการพัฒนาในชีวิตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เช่นโฟกัสเรื่องงานอะไรแบบนี้ก็ได้ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะ คุณกำลังโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ที่จริงจัง ใครที่ไม่จริงจังก็ไม่เอา เออ ใครที่ไม่จริงจัง ไม่อยากจะเข้า เอ่อ ไม่อยากจะเข้ามาเพื่อจริงจัง คุณก็ไม่เอา คุณก็ตัดทิ้ง คุณเลือกคนที่จริงจัง ชัดเจนกับคุณเท่านั้น ซึ่งพลังงานแอบเห็นในลักษณะของคนราศีกันและราศีพฤษภแล้วก็ราศีสิงห์ด้วยนะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีคนเข้ามาไหม แล้วคนเข้ามาเป็นแบบไหนยังไงนะคะ แต่ว่าแอบเห็นว่าคุณแบบ เอ่อกำลังละลาละลังอยู่กับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมี connection ต่อกันแล้วนะคะ มีการติดต่อสื่อสารกันแล้วดูเหมือนจะประสบความสำเร็จนะ อ่ะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนนี้เขาอาจจะเกิดราศีพฤษภกันมังกรได้ราศีกันหนักมากเลยนะ นี่ก็กัน นี่ก็กัน ไพ่กันหนักมากนะ พฤษภพฤษภอย่างเงี้ย เออ นะ แอบเห็นในลักษณะของคนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนเจ้าชู้ปะเป็นคนเจ้าชู้หรือเป็นคนที่มีความพร้อมนะคะ เพียบพร้อมพอสมควรนะคะ คนคนนี้เกิดราศีพฤษภกันมังกรได้ เมษได้ มิถุนตุลกุมได้นะคะ พลังงานของคนคนนี้ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณนะ แต่ตัวเขาเองอ่ะ ก็ดูเหมือนมีช้อยมีตัวเลือกนะคะ เขาดูเป็นคนที่พร้อมเนาะ ดูเป็นคนที่มีความมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่ถ้าจะลงเอยกับใครเขาจริงจังนะคะ บางผู้บางคนทำเกี่ยวกับข้าราชการนะคะ หรือเป็นคนที่มีตำแหน่งหรือเลเวลสูงๆ หรือเป็นคนที่มีมีหน้าตาในสังคมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าจะเข้ามาจริงจังกับเขา เขาก็จะให้ความจริงจังกับคุณเช่นเดียวกันนะ ต่างคนต่างจริงจังในความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกัน แต่อย่าลืมว่าเขามีสิทธิ์เลือก เหมือนเขาอะเขามีช้อยมีตัวเลือกในชีวิต เขาก็มองหาคนที่จริงจังเหมือนกัน ก็ไม่แปลกตัวคุณเองก็มองหาคนที่จริงจังเหมือนกันใช่ไหมล่ะนะ สำหรับชาวราศีมังกรนะในส่วนของคนโสด ทีนี้เรามาดูไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมกันดีกว่า เพราะไพ่อยากแนะนำอะไร เพราะไพ่ขึ้นดี ไพ่แอบขึ้นดีเหมือนคุณกำลังจะเจอคนที่จริงจังชัดเจนแล้วตรงไปตรงมากับคุณ หรืออาจจะหมายความว่าคนคนนี้เขามีพันธนาการแล้วแต่ว่า อาจจะ หวงแหนความโสดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีพันธนาการแล้วหนึ่งมีพันธนาการแล้วแต่ดูเหมือนโสด หรืออาจจะหมายความว่าคนคนนี้หวงแหนความโสดนะคะ อยากให้ความมั่นคงในชีวิตของตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนคุณเองก็ดูพิเศษกับคนนี้อ่ะดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีโอกาส commit ได้เป็นคนคุยได้พัฒนาความสัมพันธ์หรืออะไรใดๆนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูในส่วนของ part ของคนคุยด้วยแล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะ เพราะไพ่ขึ้นในลักษณะที่ค่อนข้างดีนะ บางผู้บางคนเออเนี่ยแอบเห็นในลักษณะของบางคนมีครอบครัวแล้วด้วย เออมีครอบครัวแล้วแต่อะไรใดๆแล้วก็คือเขาก็อยากจะอยากจะมาสานความสัมพันธ์กับคุณน่ะอืมมีความเป็นราศีสิงห์ได้นะคะ ราศีมิถุนอย่างเงี้ยได้เช่นเดียวกัน เอ อจริงแหละบางคนน่ะเขาอาจจะมีตัวจริงของเขาแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันหรืออาจจะหมายความว่าเขากำลังจะเลิกกันก็ได้นะคะหรือว่าคุณกำลังเข้าไปในสู่วังวนของคนที่ มีพันธนาการในชีวิตแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเขาคุณจริงจังเขาก็อาจที่จะพร้อมที่จะ move จากคนคนของเขามาก็ได้หรืออาจจะหมายความว่าเขาอาจจะกำลังแบบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในทิศทางที่ เอาคุณมาเป็นหนึ่งใน หนึ่งในคนสำคัญในชีวิตของเขาแบบนี้ก็ได้ซึ่งซึ่งถามว่ามันดูดีไหมมันก็ดูไม่ดีหรอกแต่ว่า อืมไพ่มันบอกว่าคุณทั้งคู่มันคลิกกันอะอืมมันออกเชิงเนี้ยแต่ว่าเอาในในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นหลักก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าคุณแบบเออซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบว่าอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเอาสิ่งที่ถูกต้องเป็นหลักนะไพ่ก็แอบบอกว่าคุณต้องการความชัดเจนความจริงจังใช่ไหมไพ่พระแอบบอกมาในลักษณะนี้แสดงว่าคุณก็กำลังที่จะ หาคนที่ตรงไปตรงมากับคุณแหละนะถามว่าคนนี้ได้ไหมมันก็มันก็ได้แหละดูเหมือนเขาก็ไม่ได้มีความลับอะไรหรอกเขาก็น่าจะเปิดเผยแหละก็อยู่ที่คุณอีกเนาะอ่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะและในส่วนนี้นะมันเป็นดวงรวมนะทุกคนมันไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีมังกรนะถ้าคุณมีความรู้สึกเอ๊ะรู้สึกเอ๊ะกับหน้าไพ่นะคะอยากดูเป็นการส่วนตัวนำวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะมาดูเป็นการส่วนตัวโดยการแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาเนาะก็ประมาณนี้นะคะไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยไม่เอาไปดราม่ากันนะคะแต่ว่าหน้าไพ่ออกมาในลักษณะนี้ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นใครมีความรู้สึกเอ๊ะและอยากดูต่ออยากไปต่อ แอดไลน์ ไอ ดี มาดูเป็นการส่วนตัวเนาะอ่ะขอดูในส่วนของสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างมามาต่อมาต่อ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะถ้าเมื่อกี้คนโสดใครดูแล้วมีความรู้สึกเอ๊ะเหมือนคนคุยเลยวะ มาดูมาดูต่อนะอ่ะขอดูเพิ่มเติมนะคะในส่วนนี้นะคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรสำหรับคนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีมังกรนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีมังกรหรือเป็นชาวสองราศีมังกรเองก็ดีนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะในส่วนนี้อันดับแรกนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าคุณดูเหมือนกับกำลังจะรออะไรบางอย่าง คุณวางแผนที่จะไปเจอใครบางคนอยู่คุณวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่แต่ว่า ดูเหมือนคุณผิดหวังกับการรอคอยนะอันนี้คือก่อนหน้านี้นะแล้วก็ไม่ได้ลดละความพยายามนะคะไม่ได้ลดละความพยายามนั่นหมายความว่าคุณอาจจะกำลังพร้อมที่จะ fighting กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่จะพยายามแต่แค่จะไม่ใส่ความคาดหวังไปแค่นั้นเองนะใช่ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาฟังต่อในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรคะช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะในส่วนของความสัมพันธ์นะคะของคนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีมังกรเป็นอย่างไร ขอดูหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นอืมขึ้นดีอยู่นะ โอ้บางผู้บางคนเนี่ยเอาจริงๆนะตอนนี้คุณมีความมั่นคงให้กับคนคนนี้พอสมควรนะคะคนที่คุณคุยอยู่พอสมควรทั้งๆที่รู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดูแบบมันหนักนะมันหนักตรงที่ว่าตัวคุณเองอะ ตัวคุณเองน่าจะโฟกัสไปที่ความมั่นคงในความสัมพันธ์ แต่ลึกๆแล้วคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันก็มีความมีปัญหาและมี toxic เบาๆด่วนคุณจะสู้เพื่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้โบก็ไม่รู้ว่าคุณคุณพร้อมที่จะจริงจังหรือตั้งหลักกับคนคนนี้หรือเปล่านะ แต่สิ่งที่เห็นคือตอนนี้คุณพึงพอใจในความสัมพันธ์ในครั้งนี้พอสมควรนะคะ บางผู้บางคนมี choice มีตัวเลือกแหละมีเสน่ห์แหละ แต่ทำไมโฟกัสที่คนคนนี้ไพ่ก็ยังอยู่ที่ราศีกันย์แปลกไหม ไพ่ที่ก็ยังอยู่ที่ราศีกันย์ซึ่งราศีกันย์เป็นธาตุดินเหมือนกันเหมือนกับคุณเนี่ยแหละนะบางผู้บางคนเป็นธาตุไม้เมษสิงห์ธนูนะเหมือนกับคุณเนี่ยแหละความเป็นดินนะดินกับดินคุณคิดเอาเองว่ามันจะเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นความมั่นคงอ่ะเป็นหลักจริงๆแหละคุณคิดถูกนะทีนี้เรามาดูพลังงานของฝั่งตรงข้ามหรือคู่กรณีของคุณกันบ้างว่าเขาคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ขอดูพลังงานของคู่กรณีหรือฝั่งตรงข้ามของคุณหน่อยค่ะว่าเขาคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงโอ้ยกันขึ้นอีกแล้วทำไมกันมาขึ้นกับมังกรหนักจังเลยอะ พฤษภอีกแล้วเนี่ยความเป็นธาตุดินถ้าดินถ้าดินดิวกับดินนี่งานเลยนะงานใหญ่เลยนะงานรอคอยงานใหญ่ยากที่จะ commit แต่มีความมั่นคงให้กันแน่ๆนะคะอืมอ่ะไปทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าไพ่กันว่าคุณกำลังดีลอยู่กับใครนะคะคุณอาจจะกำลังดีลอยู่กับคนที่เกิดราศีกันราศีพฤษภนะคะราศีพิจิกได้นะราศีพิจิกราศีสิงห์ธนูเมษได้นะคะตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะอาจจะติดเลขเก้าเยอะๆนะคะเลขหนึ่งเยอะๆเลขสองเยอะๆเลขศูนย์เยอะๆได้นะคะเช่นเกิดวันที่เออเช่นเป็นคนที่เกิดวันที่หนึ่งอ่าวันที่สองวันที่เก้าวันที่สิบนะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะยี่สิบนะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะคะประมาณนี้นะสามสิบสองเอ็ดเออเอาให้มันครบเออเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะคะติดเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขเก้าเยอะๆนะคะซึ่งมันเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนที่ค่อนข้างที่จะ friendly นะคนคนนี้ดูเป็นคน friendly ดูเป็นคนแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้แล้วบางผู้บางคนอ่ะเป็นคนที่อยู่บนโซเชียลมีเดียแล้วแบบมีคนติดตามอ่ะมีคนดูแอบส่องแอบมองเยอะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณนะคะเป็นคนดังได้นะคะเป็นคนดังได้เป็นคนที่ มีหน้ามีตาในสังคมของเขาก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยู่บนโซเชียลมีเดียนะดูเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตเป็นคนที่ perfect นะคะซึ่งเขาก็คงมองหาคนที่ perfect เช่นเดียวกันแต่จะเป็นคุณนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ที่เห็นเลยนะตอนนี้เขาแอบส่องแอบมองชีวิตคุณหนักมากบางผู้บางคนคุณรู้สึกได้ค่ะว่าคนคนนี้เขาส่องคุณ นะเขาส่องคุณแต่ถามว่าเขาเปิดใจให้คุณร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ยังหรอกยังยังไม่ได้เปิดใจให้คุณกำลังดูอยู่กำลังส่องอยู่ว่าเอ๊ะคุณคิดตรงกันกับเขาไหมเอ๊ะคุณใช่ไหมเอ๊ะคุณโอเคไหมอะไรแบบนี้นะก็ยังไม่มีความมั่นใจให้กันและกันนะคะเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่ทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่คำแนะนำดีกว่าเนาะถ้ามันจะเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นมันควรจะเป็นไปยังไง ขอไพ่นะคะ ความสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ แนะนำชาวราศีมังกรหน่อยสิในส่วนของความสัมพันธ์เพชรอ่าเจ็ดดาบก็ยังขึ้นอยู่ที่คุณระวังนะคะ ระวังนะระวังจะไปตกหลุมพรางเขานะ ระวังจะไปแอบชอบเขาแอบรักเขาจริงๆนะอืมดูเหมือนความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีคนหนึ่งมีอีโก้หนักมาก ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาแต่คิดว่าน่าจะเป็นฝั่งเขามากกว่า ฝั่งคุณน่ะดูเหมือนกับว่าคุณเปิดใจคุณ open นะ บางผู้บางคนมีผลประโยชน์ร่วมกัน มีผลประโยชน์ร่วมกันได้นะ อาจจะเป็นเชิงเกี่ยวกับเรื่องของทางร่างกาย ทางการเงินหรือทางการงานอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย อันดับแรกเลยจนจะมีการจีบกันแหละ มันจะมีการจีบกันให้ใจกันเปกันดูแลกัน entertain ซึ่งกันและกันแต่มี space ให้กันด้วยการแสดงออกซึ่งอีโก้ เออ อีโก้นั้นอีโก้มาอีโก้กลับ ดีมาก็ดีกลับ คือแบบทรงแบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรแบบนี้ได้ แต่ว่ามันก็ไปในทิศทางที่อ่ะมันมี space ให้กันก็ถือว่ามันก็โอเคนะ มันยังไม่ได้แบบนะใช่ไหมยังไม่ได้ confirm ว่าจะต้องเป็นแฟนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ไปไปเรื่อยๆก่อน ก็ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดนะ ไม่น่าเกลียดนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกเอ๊ะผ่านหน้าไพ่นะ แล้วคุณฟังในส่วนเนี้ยแล้วคุณคิดว่า เอ้ย มันจะเป็นดวงคุณหรือเปล่า หรือคุณจะจะไปดูต่อนะคะว่าต่อไปจะเป็นยังไง หรือสิ่งที่เป็นบทสรุปในความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง จะได้ commit กันไหม จะได้เป็นแฟนกันไหม จะตกลงเป็นแฟนกันไหม แล้วช่วงไหนเดือนไหนอะไรยังไง จะมีอ่า take action อะไรประมาณไหนกลับมา หรือแม้แต่คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันไหม นำวันเดือนปีเกิดของคุณ และคู่กรณีของคุณ มาดูกันเป็นการส่วนตัวนะคะ ในส่วนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีมังกรเองก็ดี หรือเป็นชาวสองราศีมังกรเองก็ดี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะดวงนี้เป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อที่สถานะความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ ขอดูในส่วนของคนมีคู่ชาวราศีมังกรหน่อยว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์กันบ้างนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเครื่องหอมนะคะเพื่อเสริมเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เมตตาด้านคำพูดนะคะด้านอะไรใดๆก็ตามนะคะ ถ้าอยากจะบูชาสามารถบูชาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะนำไปบูชาองค์เทพนะคะแล้วลานำมาใช้เองเพื่อเสริมเสน่ห์เสริมความเมตตาให้กับตัวเองในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวอ่าเพราะน้ำหอมมีฟีโรโมนค่ะนะใครไปใช้ใครได้ดมแล้วบอกเลยว่า สะกดทุกราย <laughs> นะแล้วบอกว่าสะกดทุกรายนะอ่ะไปดูหน่อยนะคะในส่วนของคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะดูอบอุ่นดีนะคะมีการวางแผนครอบครัวมีการวางแผนเรื่องของการทำธุรกรรมเรื่องของการเงินนะคะดูมีความสุขดีนะไพ่แอบบอกเชิงที่ว่าคุณมีความสุขดีนะบางผู้บางคนได้เดินทางร่วมกันไปเที่ยวนู่นนั่นนี่ด้วยกันและในส่วนของเดือนนี้ล่ะ ในส่วนของเดือนนี้นะคะบางผู้บางคนมีการดีลกับชาวราศีกันด้วยหรือเปล่าชาวราศีกันขึ้นขึ้นบ่อยมากเลยนะขึ้นทุกสถานะเลยนะ ราศีกันเนี่ยเนี่ยก็ไพ่ราศีกันนี่ก็ไพ่ราศีกันราศีเมษอืมในช่วงเดือนนี้เดือนพฤษภาคมสำหรับคนมีคู่นะคะแอบเห็นในลักษณะที่ว่าบางคนรู้สึกได้ว่ากำลังเครียดนะคะกับสถานการณ์บางอย่างเช่นเขาอาจจะนิ่งไปเขาอาจจะเงียบไปเขาอาจจะไม่เหมือนเดิมเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณหรือเขาอาจจะทำ feel เหมือนแบบว่า feel โสดอะ feel feel มีเราแต่ว่า feel เป็นแฟนกันแต่ว่าไม่เอาใจกันเหมือนเขาเป็นคนโสดแล้วคุณรู้สึกเครียดแบบนี้หรือเปล่าเขามีเราแต่เหมือนไม่มีเราอะไรแบบนี้หรือเปล่าคุณไปแอบส่องแอบมองเขาบนโซเชียลมีเดียแล้วมีความรู้สึกว่าไม่แท็กหาฉันเลยไม่กดไลค์เลยไม่ถูกใจ story เลยไม่มาส่องไม่มาดูไม่มา action อะไรใดๆทั้งนั้นเลยแบบนี้หรือเปล่าเพราะสถานการณ์ก่อนหน้านี้ดูมันชุ่มชื่นดีนะมันก็ดูชุ่มชื่นดีแหละแต่พฤษภาคมนี้มันดูแปลกๆดูคุณคิดมากเกินไปนะดูคุณคิดมากเกินไปแล้วกลัวแบบว่าคนที่คุณรักเขาจะไม่ให้ความสำคัญกับคุณนะคะมันมีความกังวลเบาๆในส่วนนี้นะคะบางผู้บางคนอยากไปใช้ชีวิตอิสระนะเพราะมีความรู้สึกว่ามีก็เหมือนไม่มีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้ไหนขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะในส่วนของคู่กรณีของคุณคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ คู่กรณีของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีเมษสิงห์ธนูได้มิถุนได้นะคะราศีกุมได้เช่นเดียวกันนะคะมีความเป็นกันด้วยนะอ่ะในส่วนนี้ตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลขสี่เยอะๆค่ะเลขแปดเยอะๆนะคะเลขหนึ่งเยอะๆเช่นเกิดวันที่หนึ่งวันที่สี่วันที่แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะคะสิบเก้านะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนรถทะเบียนบ้านติดเลขหนึ่งเลขสี่เลขแปดเยอะๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพลังงานของคนที่คุณรักหรือคนที่เป็นคู่คุณนะคะ energy เขาค่อนข้างไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะเขาอยากแต่งงานกับคุณนะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่แต่งงานกันนะเขาอยากแต่งงานกับคุณอยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ไกลกันนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ตกลงที่จะมาเจอกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะเช่นอยู่คนละซีกโลกอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันมีการได้สื่อสารเจรจาว่าเออฉันคิดถึงเธอจังเลยฉันอยากเจอคุณเลย miss you จุ๊บจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเออมีโอกาสได้เจอกันนะมีโอกาสได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะน่าจะเนี่ยในช่วงเนี่ยน่าจะมิถุนาอะไรอย่างเงี้ยมิถุนากรกฎาน่าจะได้เจอกันนะในส่วนของการเดินทางนะคะมีอุปสรรคกับความสัมพันธ์พอสมควรเพราะมีบางผู้บางคนนะคะไปไปกลับๆนะคะเช่นอยู่กันไกลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกี่ยวข้องกับระยะทางที่ทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะในส่วนนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะบางผู้บางคนมีการคุยมีการพูดคุยกันนะคะเชิงที่ว่าไม่ให้ไม่ไม่ชอบไม่อยากให้เราใส่ชุดโป๊ไม่อยากให้เราทำแบบนั้นไม่อยากให้เราทำแบบนี้แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนตีกรอบให้คุณเกินไปคุณรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะซึ่งในนี้โบมแอบไม่ไม่เห็นเรื่องของความเป็นปัญหาสักเท่าไหร่มีความหยุ่มหยิมในความสัมพันธ์พอสมควรน่าจะเป็นที่ฝั่งคุณมากกว่าทีนี้ไหนขอดูเพิ่มเติมหน่อย ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะเกี่ยวกับคนมีคู่สำหรับชาวราศีมังกรคะไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีมังกรคะเกี่ยวกับสถานการณ์ของคนมีคู่นะคะความเป็นพฤษภขึ้นความเป็นเมษสิงห์ธนูขึ้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้สิ่งแรกเลยมีคนคนหนึ่งอะเสพติดโซเชียลมีเดียหนักมากแล้วไปโฟกัสที่โซเชียลมีเดียแล้วก็ไปโฟกัสที่คนอื่นจนเอาบางสิ่งบางอย่างที่อยู่บนโซเชียลมีเดียหรืออยู่บนโลกของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับคู่ของตัวเองเดี๋ยวตีเลยนะมังกรนะ เดี๋ยวตีเลยนะใครเป็นชาวสองราศีมังกรคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเป็นแบบนี้เปล่า <laughs> นะใครที่เป็นชาวสองก็ดี หรือเป็นชาวราศีมังกรเองก็ดีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คือเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่เนี่ยมันมีกรณีหนึ่งที่เราเอาความสัมพันธ์ของคนอื่น หรือเอาความสัมพันธ์ของบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่บนโซเชียลมีเดียมาเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเองจนทำให้มีความรู้สึกว่ามันมีความจุกจิกหยุ่มหยิมในความสัมพันธ์แล้วก็เก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะจนแบบว่ามามีปัญหาในคู่ของตัวเองนะคะแล้วทำให้ตัวเองนะมีมีมี mindset ที่มันเป็น negative ต่อคู่ของเราแบบนี้ก็ได้นะคะมันก็เลยแบบเกิดบรรยากาศที่มันอึมครึมขึ้นซึ่งจริงๆแล้วมันดีอยู่แล้วมันรักกันดีอยู่แล้วเนาะหลายๆคนก็รักกันดีอยู่แล้วแต่มีความรู้สึกว่าเออมันมี toxic เบาๆแหละ toxic กับเรื่องหยุ่มหยิมเช่นเช่นโพสอะไรไปเอ้ยแฟนไม่กดไลค์แฟนบล็อกแฟนมามาหายหายแฟนไม่ on ทักไม่ตอบตอบช้านู่นนั่นนี่คือมันหยุ่มหยิมมากนะบางผู้บางคนมีเคสนี้กรณีนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรในส่วนของคนมีคู่นะคะก็ ใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะนะแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันคลิกเอ๊ะมันใช่หรืออะไรใดๆอยากดูต่อว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหม แล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะดีขึ้นหรือเปล่า แล้ว บางสิ่งบางอย่างที่ตอนนี้มันเข้ามาในชีวิตคุณอะมันแอบมีเรื่องของเอ่อบุคคลหนึ่งอื่นๆด้วยเช่นบุคคลที่สามมีไหมมี มันมีนะแต่ไม่ได้หมายความว่าบุคคลที่สามในที่นี้มันไม่ได้หมายความว่าเป็นกิ๊กเป็นชู้หรืออะไรอาจจะเป็นเพื่อนนะเพื่อนรอบตัวนะไม่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คนรักเราทำหรือคนในครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้น หลากหลายนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตถ้าคุณอยากจะรู้นะคะอยากจะดูเป็นการส่วนตัวเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณมาดูกันเป็นการส่วนตัวด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะก็ค่าดูเริ่มต้นที่หนึ่งเก้าเก้านะคะสำหรับหนึ่งคำถามเนาะแล้วก็ไม่จำกัดคำถามอยู่ที่สามเก้าเก้านะคะจองคิวตามตารางคิวเท่านั้นนะคะและใครที่รู้สึกว่าโอ้โหรอไม่ได้รอคิวไม่ได้อยากได้เคสด่วนค่ะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงมีไหมภายในวันมีไหมมีนะคะเคสด่วนเป็นแบบโทรคุยหรือ Video Call สี่สิบนาทีถึงห้าสิบนาทีบางคนไม่ บางคนเป็นชั่วโมงก็มีนะเอาจริงๆนะอยู่ที่ห้าเก้าเก้านะคะในส่วนนี้ก็อาจจะแบบดูหน้าไพ่ได้หรืออยากจะฟังเสียงคุยกันนะมันเป็นการคุยแบบเพื่อนคุยกับเพื่อนซะมากกว่าและได้รับคำแนะนำที่ดีๆไปนะคะยินดีให้คำแนะนำกับทุกคู่ทุกคนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้มากๆเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ